ครับวิธีการเป่า ตัวท่อหดนะครับ ให้เริ่มจากเป่า เก็บมุมก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการหุ้มฟิล์มหดให้กับแบตเตอรี่นะครับผมรอติดตามดูนะครับ ครับอันดับแรกก็ทำการวัดความสูงของฟิล์มให้พอดีนะครับ แล้วก็ สุบ ฟิล์มเข้าไปนะครับ สุบลงไปแล้วก็เริ่มเป่านะครับ ครับวิธีการเป่า ตัวท่อหดนะครับ ให้เริ่มจากเป่า เก็บมุมก่อนนะครับ ครับถ้าถ้าเราเป่า เป่าให้ท่อ ฟิล์มหดมันหุ้มขอบก่อนนะครับ เราค่อยเป่าขอบขอบนะครับ ครับจากนั้นนะครับก็ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทรงประมาณนี้ เสร็จแล้วถ้ายังไม่พอใจก็ห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ เป่าให้คล้ายกันครับ ไม่ต้องชิดมากเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ทิ้งระยะห่างจากหน่อยนะครับ นะครับเก็บ รายละเอียด ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะครับ สนใจสั่งแบตทักทายได้ครับ